เอาล่ะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาหลักที่เรามีกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่จะมาทดสอบ damage ระหว่างสนับ Giant Glove ยอดฮิตนะครับผมสำหรับชาวชูล่าเทียบกันกับสนับ Finger นะครับที่ผมได้รับคำถามมาค่อนข้างบ่อยเลยว่าอะไรดีกว่ากันนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มทดสอบ damage กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวไอเทมกันก่อนดีกว่า ผมอยากให้ดูนิดนึงตรงออฟแมวตรงนี้นะครับ ว่าระหว่างสนับ Finger กับของ Giant Glove ผมเนี่ยมันจะต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือตัว Melee Physical Attack ต่างกันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตอนที่ผมทดสอบเนี่ย ผมจะใส่การ์ด อ่า Archer Skeleton Down นะครับผมคู่กับสนับ Finger นะครับ ส่วนตอนทดสอบกับสนับ Giant Glove เนี่ย ผมก็จะไม่ใส่การ์ดอะไรเลยที่เสื้อนะครับผมค่า stat มันก็น่าจะเท่าๆกันแล้วนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมเราจะเริ่มกันที่สนับ Giant Glove นะครับผม ตอนนี้ก็คือเสื้อ Stone Cloth ของเราก็คือไม่ได้ใส่การ์ดอะไรเลยนะครับ มา ซึ่งตัว dummy ของเราวันนี้นะครับผมเราจะ test เป็นที่อ่า small size demi human แล้วก็เป็น เอ็ม วี พี นะครับผม มาเดี๋ยวเราเริ่มที่ขนาดเล็กกันก่อนเลย สี่สิบสาม ล้านนะครับผม ต่อไปเป็นขนาดกลางนะครับผม สี่สิบแปดจุดสาม ล้านนะครับ สุดท้ายนะครับขนาดใหญ่ สิบหกจุดสาม นะครับผม มาต่อกันที่สนับ Finger นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนสลับการ์ดของอาวุธทั้งสองชิ้นก่อนนะครับ และในส่วนของเสื้อนะครับ เราจะใส่การ์ด Skeleton Down เข้าไปด้วย โอเค เรียบร้อย เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ขนาดเล็กก่อนเลยนะครับสำหรับสนับ Finger นะ ไป สี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ ต่อไปเป็นขนาดกลางนะครับผม ไป สี่สิบห้าจุดเจ็ด เท่ากันนะครับ แล้วก็สุดท้ายขนาดใหญ่นะครับผม เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ หลังจากเราทดสอบ damage ครบถ้วนแล้วนะครับ ก็ตามตารางที่ผมขึ้นให้นะครับ จะเป็น damage ที่เราทดสอบได้มานะครับ จะเห็นได้ว่าสนับ Finger เนี่ยสามารถ perform ได้ดีกับ monster ขนาดเล็กนะครับผม ในส่วนขนาดกลางเนี่ยก็จะเบากว่าสนับ Giant Glove เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนขนาดใหญ่เนี่ยก็จัดว่าเทียบกันไม่ได้เลยนะครับผม ต่อไปผมก็จะขอสรุปในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ สนับ Finger เนี่ยสำหรับผมผมมองว่าอาจจะเหมาะกับแค่คอนเทนต์ หก วี หก นะครับผมที่เราจะต้องปิดตัวละครอีกฝ่ายให้ได้เร็วๆนะครับ ก็คือเราจะต้องใช้สกิล Archer Strike เนี่ยในการปิดตัวละครของอีกฝั่งนะครับผม แล้วก็บวกกับความสามารถที่มีโอกาสต่อยแล้วไม่เสีย เอช พี เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากๆในคอนเทนต์ หก วี หก นะครับ แต่ในส่วนของ จี วี จี เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าผมก็ยังคงใช้สนับ Giant Glove อยู่นะครับ เพราะว่าเราคงไม่ได้ใช้สกิล Archer Strike บ่อยนักนะครับผมส่วนมากจะเป็นการปาบอลอยู่วงนอกซะมากกว่า และด้วยว่าตัวผมเองนะครับผมที่ไม่ได้เน้นการเล่นคอนเทนต์ พี วี พี สักเท่าไหร่นะครับ การที่จะมีสนับ Finger ไว้เฉพาะคอนเทนต์ หก วี หก อย่างเดียวเนี่ยสำหรับผมก็มองว่ามันอาจจะเป็นการสิ้นเปลืองมากไปหน่อยนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าผมกำลังจะบิวอาชีพตัว Mechanic อยู่ด้วยนะครับผมเลยคิดว่าจะขายสนับ Finger ที่ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้เลยเนี่ยเพื่อเอาเงินมาทำของต่อไปนะครับผม แต่ผมว่าสำหรับเพื่อนๆที่โฟกัสคอนเทนต์ พี วี พี นะครับ แล้วก็มีงบพอที่จะลงทุนกับไอเทมชิ้นนี้นะครับผมการมีสนับ Finger ไว้เนี่ยก็ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ตัดสินใจในการทำของอาชีพชูล่าอยู่นะครับผม แล้วก็สำหรับเนื้อหาที่เรามีในวันนี้ก็คงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ วันหน้าเราจะทำอะไรกันต่อคอยติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม